ชื่อต่ายมาอ้าง
ใช่
เอายามา3 ลูก
ต่ายเนี่ยเอายามาแต่ว่าต่ายเนี่ยใช้ชื่อต่ายเนี่ยบอกว่าผมเอามาเอง
อืม
แต่เอามาให้โอ่ง
อ๋อ
แค่3 ลูกเองไม่เยอะ
ครับ
แล้วทีเนี้ยรับงานมาเรียบร้อยแล้วโอ่งย้ายเรือนจำโดยที่โอ่งไม่รู้ตัวย้ายไปต่อคดี
ครับ
ที่ขอนแก่น
ครับ
ทีเนี้ยผมเนี่ยอยู่ที่แดน8อยู่ตลอด
อืม
ต่ายช้างน้อยเนี่ยโทรหาผมตลอดและทีนี้ปุ๊บโอ่งไม่เคยติดต่อไปหาต่ายช้างน้อยเลย
หลังจากที่โดนอุ้มย้ายไปวันนั้น
ใช่ไม่เคยโทรไม่เคยต่อไปหาเลยเพราะงาน3ลูกก็ไม่โทรไม่อะไรต่ายก็โทรบ่นกับผมว่าเออทำไมมันเป็นแบบนี้วะอะไรเงี้ย
เข้าข่ายที่จะหลีกหนี
แล้วทีเนี้ยเจ้าของงานข้างนอกเนี่ยเขาก็มาโทรมาถามตามต่ายเขาก็มาถามต่ายใช่เพราะรับหน้าเสือมาเมื่อไหร่เงินจะให้ผมอะไรเงี้ย
เพราะว่าต่ายรับหน้าเสือมาถูกไหม ครับ
ต่ายช้างน้อยเนี่ยไม่มีเงินเขาไม่ใช่สายนี้
ครับ
เขาไม่มีเงินเขาก็เลยบอกว่าผมไม่มีเงินหรอกวันหนึ่งเนี่ยเขาก็เลยนัดไอ้เด็กเนี่ย ของโอ่งเนี่ยที่รับงานไปเด็กวิ่งงานมาที่บ้านคนหนึ่ง
ครับ